ในตัวเตี้ย 4 ประตูจะมีอยู่ทั้งหมด 6 รุ่นย่อยนะครับ ก็คือตัว 2.4 Entry ตัว Standard คุณผู้ชมครับ คลิปนี้เราจะมาเจาะลึก Toyota Hilux REVO Z Edition ตัว Double Cab หรือตัวเตี้ย 4 ประตูกันนะครับ มาดูกันว่าเจ้าตัวเตี้ย 2 ตอนตัวนี้ทั้ง 6 รุ่นย่อยเนี่ย ราคาออปชั่นต่างๆ แตกต่างกันตรงไหนบ้าง การเปลี่ยนแปลงที่มองเห็นได้ชัดๆ ก็คือด้านหน้ากระจังหน้า กันชนใหม่แล้วก็ไฟท้ายใหม่นะครับ ที่มีการออกแบบมาใหม่ทั้งระบบกันเลยทีเดียว แล้วก็ที่เห็นได้ชัดอีกตัวหนึ่งก็คือระบบ T-Connect ที่รวบรวมระบบแล้วก็กิจกรรมต่างๆ นี่ก็จัดมาให้เต็มนะครับ ทุกรุ่นย่อยไม่ว่าจะเป็นการเช็คตำแหน่งรถ ตรวจสอบตำแหน่งรถเมื่อถูกโจรกรรม การแจ้งเตือนเมื่อรถเคลื่อนออกนอกเขตที่กำหนดไว้ มี SOS มีการแจ้งเตือนเข้าศูนย์บริการ มีผู้ช่วยส่วนตัวเป็นต้น นี่คือตัวระบบ T-Connect ที่มีมาให้ในทุกรุ่นย่อยนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร 2GD FTV แต่เป็นตัว GD Generation 2 แล้วนะครับ จะมีความแตกต่างกันก็คือว่าตัวที่จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ตัวนี้จะมากับกำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาที แต่ถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์ที่จับคู่มากับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด กำลังสูงสุดจะเท่ากันคือ 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาทีนะครับ แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่แรงบิดสูงสุดตัวนี้จะมากับ 343 นิวตันเมตรที่ 1,400 ถึง 2,800 รอบต่อนาทีนะครับ แตกต่างกันตรงนี้ ความจุถังน้ำมันก็จะมากันที่ 80 ลิตรนะครับ ช่วงล่างระบบการสะเทือนหน้าก็จะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลง ส่วนช่วงล่างระบบการสะเทือนหลังก็จะมากับแบบแหนบซ้อนนะครับ เป็นการสะเทือนเพื่องานบรรทุกหนักเหมือนเดิม ระบบเบรกหน้าจะเป็นดิสเบรกมีครีบระบายความร้อน แล้วก็ตัวระบบเบรกหลังก็จะเป็นดรัมเบรก ตัวพวงมาลัยก็จะเป็น Rack and Pinion พร้อม Power ช่วยผ่อนแรง รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดก็อยู่ที่ 5.9 เมตรนะครับ เอาละครับ เราจะไปเปิด Excel ดูราคาอุปกรณ์แล้วก็ออปชั่นความปลอดภัยกันครับว่าแต่ละรุ่นแตกต่างกันอย่างไรบ้าง นี่คือตาราง Excel นะครับ ที่เราจะมาดูกันทั้งเรื่องของราคา เครื่องยนต์ อุปกรณ์ภายนอก ระบบเครื่องเสียงการเชื่อมต่อรวมถึงระบบความปลอดภัยทั้งหมด เก็บไว้ในตาราง Excel ตารางนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาขยายดูกันชัดๆก่อนนะครับ ไปที่สัก 150 แล้วกันจะได้เห็นกันชัดๆนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ราคาก่อนเลยนะครับ ในตัวเตี้ย 4 ประตูจะมีอยู่ทั้งหมด 6 รุ่นย่อยนะครับ ก็คือตัว 2.4 Entry ตัว Standard 689,000 บาทนะครับ ไล่ไปจนถึงตัวสุดของตัวเตี้ย 4 ประตูคือ 2.4 Mid Auto นะครับ 809,000 บาท นี่คือราคาทุกรุ่นย่อยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวเครื่องยนต์อย่างที่เราเล่าไปแล้วนะครับ ว่าเครื่องยนต์จะมากับตัว 2.4 ลิตร แต่ว่าจะมีความแตกต่างกัน ถ้าเป็นตัวเกียร์ธรรมดา จะให้แรงม้าที่ 150 แรงม้า 3,400 รอบนะครับ แล้วก็แรงบิด 343 นิวตันเมตร แต่ถ้าเป็นตัวเกียร์อัตโนมัติ แรงบิดจะมาถึง 400 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รอบจะอยู่ที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบ ในตัว Entry ทั้ง 2 ตัวจะมากับกระทะเหล็กนะครับ ล้อเหล็ก 15 นิ้ว ส่วนในตัว Mid ทั้ง 4 รุ่นก็จะเป็นล้ออลลอย 16 นิ้ว ยางก็จะมีความแตกต่างกันครับ ยางในตัว Entry ทั้ง 2 ตัวก็จะมากับตัว 205 70 R15 แต่ว่าถ้าเป็นตัว Mid จะมากับยาง 215 65 R16 นะครับ กระจังหน้าถ้าเป็นตัว Entry Standard จะเป็นสีดำ แต่ถ้าเป็นตัว Entry จะเป็นสีดำเมทัลลิกบวกกับโครเมียม ในตัว Mid ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็น Mid Standard ก็จะได้เป็นสีดำ ถ้าเป็นตัว Mid ก็จะได้เป็นสีดำเมทัลลิกบวกโครเมียมมานะครับ เช่นเดียวกับในตัว Mid Standard Auto แล้วก็ตัว Mid Auto นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ที่กระจังหน้า ส่วนกันชนหน้าจะเหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับ ก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมด จุดที่แตกต่างกันอีกจุดหนึ่งก็คือ ตัวชุดแต่งซุ้มล้อครับ ในตัว Entry Standard จะไม่มีชุดแต่งซุ้มล้อมาให้นะครับ จะไปเริ่มมีที่ตัว Entry เช่นเดียวกันนะครับ ในตัวเกียร์อัตโนมัติก็จะมาอยู่ที่ตัว Mid Auto 89,000 บาทนั่นเอง นี่คือจุดที่มีความแตกต่างกันนะครับ นอกจากนั้นก็จะถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับ เราไปดูกันต่อที่ไฟหน้าครับ ไฟหน้าทุกรุ่นย่อยจะมาเป็นฮาโลเจนทั้งหมด ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็น LED เหมือนกันทั้งหมด กระจกบังลมหน้าจะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยเหมือนกันทุกรุ่น กระจกมองข้างจะเป็นสีดำปรับด้วยไฟฟ้าเหมือนกันทุกรุ่นครับ มือเปิดประตูสีดำเหมือนกันหมดนะครับ ไม่มีความแตกต่าง ยางกันโคลนก็หน้าและก็หลังจัดมาให้ทุกรุ่น ที่ปัดน้ำฝนจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยในตัว Entry จะเป็นแบบปรับได้ 3 จังหวะ ส่วนในตัว Mid ทุกรุ่นทั้ง 4 รุ่นจะเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะครับ มาดูกันที่เบาะทั้งหมดจะได้มาเป็นเบาะผ้าครับ ทุกรุ่นที่พิเศษก็คือจะมีที่พักแขนที่เบาะหลังพร้อมที่วางแก้วมาให้ทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ ส่วนคอนโซลหน้าจุดแตกต่างก็คือตัว Entry จะตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิก แต่ถ้าเป็นตัว mid นะครับทุกรุ่นจะมากับสีดำเมทัลลิกแล้วก็แถบสีเงิน มือเปิดประตูจากด้านในตัว Entry จะได้เป็นสีดำส่วนตัว mid ทุกรุ่นนะครับก็จะได้มาเป็นแบบโครเมียมที่บังแดดถ้าด้านคนขับจะมีแค่ที่เก็บนามบัตรนะครับส่วนถ้าด้านฝั่งผู้โดยสารเนี่ยจะมีกระจกแล้วก็ฝาปิดมาให้นั่นหมายความว่าคนขับนี่คงไม่ได้แต่งหน้านะครับขับอย่างเดียวมาดูกันที่ระบบพวงมาลัยครับปรับได้4ทิศทางนั่นเองการตกแต่งจะมีความแตกต่างกันตัว Entry เนี่ยจะตกแต่งด้วยตัวจะหุ้มด้วยยูริเทนแต่ว่าถ้าเป็นตัวรุ่น Mid จะหุ้มด้วยหนังพร้อมกับแถบสีเงินทั้ง4รุ่นครับจุดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนอีกจุดหนึ่งก็คือตัวสวิตช์ควบคุมหรือพวงมาลัยแบบ Multifunction นั่นเองนะครับไม่มีในรุ่น Entry นะครับวางเปล่าเลยทีเดียวจะเริ่มมีให้ในรุ่น Mid เหมือนกันทุกรุ่นนะครับก็คือจะเป็นตัว Multifunction ควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์แล้วก็จอสี TFT นั่นเองระบบสตาร์ททุกรุ่นจะเหมือนกันหมดก็คือไม่มี Push Start ครับจะเป็นกุญแจบิดเท่านั้นกุญแจรีโมทจะมีมาให้เหมือนกันทุกรุ่นนะครับจะเป็นกุญแจรีโมทแบบพับได้จุดที่แตกต่างกันอีกจุดหนึ่งก็คือมาตรวัดเรืองแสงใน Entry จะไม่มีนะครับจะมีให้ที่ตัว mid ทุกรุ่นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID ก็จะเริ่มมีให้ในตัว mid ทุกรุ่นเช่นเดียวกันนะครับ Entry ไม่มีส่วนตัวที่มีเหมือนกันทุกรุ่นก็คือ กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนนี่ดีมากนะครับจัดมาให้ตั้งแต่ตัว Entry ถึงตัว Mid กันเลยทีเดียวกระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติพร้อมกับป้องกันการหนีบมีให้เฉพาะด้านคนขับระบบ Central Lock จะเป็น Central Lock แบบ Speed Auto Lock หมายความว่าเมื่อรถวิ่งล็อกอัตโนมัติสวิตช์เลือกโหมดการขับขี่จะเป็นโหมด Eco แล้วก็โหมด Power มีให้ทุกรุ่นเครื่องปรับอากาศเป็นแบบธรรมดาเหมือนกันทุกรุ่นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งคือเรื่องของช่องเก็บของถ้าเป็นช่องเก็บของด้านบนเนี่ยในตัว Entry จะเป็นแบบปกตินะครับแต่ถ้าเป็นตัว Mid ทุกรุ่นจะได้มาเป็นแบบ Cool Box เลยคือเป็นช่องแช่เย็นมาให้นั่นเองแล้วก็ช่องเก็บของที่แผงประตูจะมาพร้อมกับที่วางขวดน้ำนะครับช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสตรง DC 12 โวลต์จะมีมาให้2ตำแหน่งตัวเครื่องเสียงวิทยุ AM FM พร้อมช่องเชื่อมต่อ USB จะให้จอสัมผัส 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay มาทุกรุ่นตั้งแต่รุ่น Entry ถึงรุ่น Mid เลยนะครับจัดว่าดีมากตัวนี้แล้วก็ระบบเชื่อมต่อบลูทูธรองรับโทรศัพท์แล้วก็การเล่นเพลงนี่ก็จัดมาให้ครบระบบ T-Connect นี่ก็จัดมาให้ครบทุกรุ่นเลยนะครับส่วนลำโพงจะแตกต่างกันครับตัว Entry ทั้ง2ตัวจะได้2ตำแหน่งส่วนตัว Mid ทั้ง4ตัวจะได้ลำโพง4ตำแหน่งเสาอากาศแบบสั้นนั่นหมายความว่าเสาอากาศจะเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับไม่ได้เป็นแบบครีบฉลามแต่อย่างใดนี่คือระบบการเชื่อมต่อทั้งหมดนะครับตัวเด่นก็คือจอสัมผัส8นิ้วนั่นเองแล้วก็ระบบ T-Connect ที่จัดมาให้เต็มทุกรุ่นย่อยนะครับ มาถึงเรื่องของระบบความปลอดภัยในตัว Z Edition นี้จุดที่จะมีมาให้ก็คือระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer ระบบไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับมีมาให้ทุกรุ่น แล้วก็เข็มขัดนิรภัย 3 จุดทุกตำแหน่งนะครับ ตรงนี้มีมาให้ส่วนเบาะหน้าก็จะเป็นตัวรั้งกลับด้วย แล้วก็ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD คู่หูคู่นี้ก็มาให้นะมีมาให้ในทุกรุ่นย่อย ถุงลมนิรภัยก็จะมีมาให้คู่หน้าแล้วก็ตรงหัวเข่าด้านคนขับ 3 ลูกนะครับ มีมาให้ครบทุกรุ่นย่อยเช่นเดียวกัน ตัว Z Edition 4 ประตูตัวเตี้ย ระบบความปลอดภัยก็จะมาสุดอยู่ที่ ABS EBD นะครับ ถ้าอยากได้ VSC TRC ก็คงต้องไปกันที่ตัว Pre-Runner ตั้งแต่ตัว Mid ขึ้นไปนะครับ ก็รอชมการเจาะลึก Pre-Runner กันอีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดๆไป ส่วนสีภายนอกของตัวถังในตัวเตี้ย 4 ประตูก็จะมีให้เลือกอยู่ 4 สีนะครับ ก็คือสีขาว Super White 2 สี Silver Metallic Dark Grey Metallic แล้วก็สีดำ Attitude Black Mica ครับ นี่คือทั้งหมดของการเจาะลึก Toyota Hilux REVO Z Edition Double Cab 4 ประตูตัวเตี้ยนั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ